เรื่อง
เอ้าโดนอีกเหรอ
เราหาเอ้ยเรา
เหมือนเดิมครับกูเหมือนเดิม
ใครวะเนี่ย
เฮ้ยไม่มีอะไรแปลงร่างได้เลย
ปิดประตูดิ มาอยู่กับผมนี่อยู่กับผมใครวะที่เป็นคนอยู่อ่ะ เออไป
เฮ้ยแล้วใครมันเป็นถังนี่วะนะ
ใครเป็นปลาทองอ่ะเพิ่งลงน้ำไป
ไม่เห็นนะไม่เห็น รอ
เนี่ยขวดอยู่เนี่ย ขวดเห็นไหมขวด
เออมานี่มานี่มานี่
ผมเห็นแล้ว
ผมเป็น
แล้ว ร่วมใจกันเป็นถังเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโดนยิงไป2 เม็ด โย่ปลา
ทองว่ะ
ปลาอยู่กับผมนี่ ผมขาดความอบอุ่น
ขอเนียนก่อน
เฮ้ยมันยิงมันยิงมันยิง ปลาเข้าไปอยู่ใต้ขามัน
ตายเลย
โอ้โหมีการยัดระเบิดกันเกิดขึ้น
ถัง
อยู่กับผมฮะผมขาดความอบอุ่นนะฮะผมขาดความอบอุ่นเฮ้ย เอ้าขวดมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ในตู้ปลาเกิดการกระหน่ำกันขึ้นนะฮะ
มันเห็นกู
ตายยัง
แอบไม่มี
ทางฝั่งด้านป๊อปนี่มีตายแค่1 คนเท่านั้นนะฮะ
แอบโคตรเนียนเลย ข้างบนอ่ะ
ใครวะ
ไม่เห็น แม่งไม่เห็น
ปลา
เนียน
เฮ้ยปลาอย่ามาแถวนี้สิโดน1 เม็ดเลย2 เม็ด โดนลูกหลงจากปลา
ปลาทองแม่งโดนไล่ยิง กูแอบ
เอาเฮ้ยยิงนะ ยิงยิงยิง
เข้าเลยปลาเข้าเลย
ใครเข้าไปหลบในนั้นน่ะมันก็รู้เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ยิงรัว
เดินตามใครไม่รู้
เฮ้ยไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ยน่ะ โอ้ไม่เห็นจริงๆเหรอ
ใครวะเนี่ยถามกูแอบอยู่หลังถัง
ผมเองฮะ ผมเองฮะ
อ้าวตายเลย
Money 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 ไอ้เขายังไม่เห็นผมเลย
มานี่มานี่มานี่ ตามเสียงมานะฮะ ปลาอยู่นี่นะฮะ
กล่องเอกสาร เนียนว่ะยอม
เฮ้ย ปลาอะไรมาแอบอยู่อะ
ไอ้คิมเนียนว่ะ
ปลาถังนะฮะ ปลาถัง
จะชนะแล้วจะชนะแล้ว
คิมเนียนว่ะยอมรับเลย
แม่งเห็นอูแอบที่เดิม
โพลี่เนียนนะครับ
เออครับครับ
สี
มันไม่เห็นน่ะ
กลมกลืนมากเลย
อีก 20วิสุดท้ายนะฮะ
สีกลมกลืนมากเลย
ไม่เดินนะไม่เดิน
ตัวนี้ครับแวนครับแวนครับใช่ผมดิ
เอ้ยมันมีใครอยู่รอบๆผมไหม
ไม่มี
วิ่งเลยไหมวิ่งเลยไหม
เฮ้ย you don't know อ่ะอ่ะอ่ะ
มองไม่เห็น
วิ่งเหรอ
เฮ้ยถังติด
จริงๆ
ปัก
เฮ้ยปลาปลาปลา
สุดตีนจริงๆเลยแหละ
ชนะแล้ว
complete.
ชนะแล้ว
แปล